ณกรีนแลนด์ ดินแดนเร้นลับที่อยู่อีกมิติหนึ่งของโลก
โอ้ย อากาศร้อนจริงๆเลยเนี่ย โอ้ยไม่ไหวอ่ะ
วันนี้อากาศดีจังนะจ๊ะ
ดีอะไรล่ะ ร้อนจะตายอยู่แล้ว ไม่ไหวแล้ว ฉันกลับบ้านแล้วนะ
ไม่ไหวแล้ว ร้อนจัง ทำไมแดดร้อนแบบนี้นะ
คุณดวงอาทิตย์ใจร้ายจัง ไม่ชอบเลย ร้อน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 
อืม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  อะไรกัน ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
โอ๊ยแสบจัง
ผิวฉันไหม้
หมดแล้ว
ไม่นะแดดเผาจนแดงหมดเลย
ช่วยด้วยช่วยด้วยแสบจังช่วยด้วย
ช่วยด้วย
เมื่อกรีนแลนด์เกิดปัญหา พวกเขาจึงปรากฏตัวขึ้น
ผู้พิทักษ์รักโลก ช่วยด้วย ร้อนมากเลย แสบผิวมากเลย
อืม อากาศวันนี้ทำไมมันร้อนมากขนาดนี้กันนะ
ใช่ ร้อนมากเลย ขนาดพวกเราที่มีผิวหนังทนกับความร้อนได้มากกว่าคนทั่วไป ยังรู้สึกว่าร้อนมากเลยเนี่ย โอ้
พวกชาวเมืองดูเจ็บปวดกันมากเลยอะผิวของทุกคนเป็นสีแดงๆ ไหม้เพราะแดดร้อนกันหมดเลย ฉันคงต้องทำให้ทุกคนเย็นขึ้นหน่อยแล้วล่ะ เลนี่แฟลช
ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวผมก็จะช่วยด้วยนะครับ รับรองเย็นสบายแน่นอน Storm Breaker
ร้อนอีกแล้ว ตัวแดงไปหมดเลย
แสบทั้งร้อนเลย ไม่ไหวแล้ว
ถึงน้ำและสายลมจะช่วยให้พวกชาวเมืองรู้สึกเย็นสบายขึ้นได้ แต่ก็แค่ชั่วคราวเท่านั้น เพราะแสงแดดร้อนที่รุนแรงยังอยู่เหมือนเดิมเลย
และผิวของชาวเมืองที่แสบแดงแล้วก็ไหม้เนี่ย ก็ไม่หายด้วย ดูทุกคนทรมานมากเลยอะ
เดี๋ยวฉันจะไปสืบหาสาเหตุของเรื่องนี้ให้เอง เพราะคงต้องเริ่มจากการไปคุยกับคุณดวงอาทิตย์ก่อน ว่าทำไมถึงปล่อยแสงร้อนจัดขนาดนี้ นอกจากฉันแล้ว ผิวหนังของทุกคนคงทนความร้อนเมื่ออยู่ใกล้คุณดวงอาทิตย์ไม่ได้ ฝากพวกนายทุกคนพาชาวเมืองไปหลบในที่ที่ไม่โดนแสงแดด และรักษาอาการผิวไหม้กันก่อนนะ
ได้เลย
โอ้ โอ้ย โอ้ย โอ้โหยควันเต็มเลยอะ ฮะ ต้นไม้ถูกตัดไปเยอะเลยนะเนี่ย ฮะอะไรกัน นายเป็นใครกันเนี่ย มาขวางฉันไว้ทำไมกัน ฉันไม่มีเวลาแล้วนะ ไปก่อนละโอ้ อ๋อ อ๋อ โอ้ยโอ้ย อืม นี่แน่ ว้า โอ้ย เบลส
ไม่เป็นไรใช่ไหมเบลส
อ๋อ ไม่ต้องห่วงนะทุกคน ฉันยังไหวอยู่ ฉันรู้สาเหตุของเรื่องนี้แล้วล่ะ มีปีศาจที่ปกคลุมชั้นบรรยากาศของโลก มันดูดแก๊สจากควันที่ปล่อยออกมา เพื่อเพิ่มพลังให้แข็งแกร่งมากขึ้น แล้วก็รวบรวมพลังแสงแดดเอาไว้ แล้วสะท้อนกลับมาที่กรีนแลนด์นี่ล่ะ
เออ แต่ตอนนี้พวกเราน่าจะไม่ไหวแล้วล่ะนะ อุ้ยแสบ
โอ้ยแสบจริงๆ ก่อนไปจัดการกับควันและแก๊ส พวกเราต้องรีบขอความช่วยเหลือไปที่ฐานลับโลกกันก่อนแล้วล่ะ
อู้อู้อุ้ยหวานเย็นอร่อยจริงๆ โอ้ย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 หมดกันหมดกันกำลังเพลินๆอยู่เลย เฮ้ย ที่กรีนแลนด์เกิดปัญหาอะไรกันอีกนะ ไหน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 ไปดูสิอุ้ยพวกชาวเมืองผิวแดงไหมเพราะความร้อนจากแสงแดด แค่เห็นก็แสบแทนแล้ว ถึงตอนไปปะทะกับเจ้าปีศาจบาเรีย เบลสจะทนความร้อนที่มันปล่อยออกมาได้ เพราะผิวหนังของเบลสทนความร้อนได้มากกว่าคนทั่วไป แต่ดูเหมือนว่าคนอื่นๆจะทนไม่ไหวกันแล้วนะ แย่แล้วแย่แล้ว ต้องรีบไปดูแล้วล่ะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่โลกของเรากันแน่
โลกในปัจจุบันที่เต็มไปด้วยยานพาหนะและโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆมากมาย รวมทั้งกิจกรรมบางอย่างของคนเราทำให้เกิดการเผาไหม้ของเชื้อเพลิง และทำให้เกิดแก๊สเรือนกระจกขึ้นมา ซึ่งแก๊สเรือนกระจกที่ถูกปล่อยสู่ชั้นบรรยากาศจำนวนมากนี้ สามารถเก็บกักและดูดซับความร้อนได้ดี เมื่อดวงอาทิตย์ปล่อยรังสีความร้อนออกมายังโลกพื้นดินและพื้นน้ำก็จะกักเก็บความร้อนเอาไว้บางส่วน เพื่อทำให้โลกอบอุ่น และที่เหลือก็จะถูกสะท้อนกลับออกไป ซึ่งแก๊สเรือนกระจกก็เปรียบเสมือนกระจกที่ปกคลุมผิวโลก คอยช่วยให้อุณหภูมิมีความสมดุล แต่เมื่อมีแก๊สเรือนกระจกมากเกินไป มันจะดูดซับรังสีความร้อนเอาไว้ ความร้อนไม่ถูกสะท้อนออกไป และถูกปลดปล่อยกลับมายังโลกอีก ทำให้อุณหภูมิของโลกสูงขึ้นมากอากาศจึงร้อนมากขึ้น ทำให้โลกเกิดภาวะเรือนกระจกหรือภาวะโลกร้อนขึ้น สร้างความลำบากให้กับการอยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตในโลกของเรามากๆเลยล่ะ
เรื่องของภาวะโลกร้อนเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่จริงๆ และเป็นปัญหาที่ทุกคนต้องช่วยกันแก้ด้วยนะ ฝากผู้พิทักษ์จิ๋วทุกคนมาช่วยกันลดแก๊สเรือนกระจกเพื่อโลกของเราและกรีนแลนด์กันหน่อยนะ
รับทราบค่ะ ถ้ามีรถเยอะก็จะเกิดควันเยอะ ถ้าเราไปทางเดียวกัน นั่งรถไปด้วยกันดีกว่า ประหยัดค่าน้ำมันและช่วยลดการเกิดแก๊สเรือนกระจกด้วย หรือถ้าจะไปที่ใกล้ๆเราเดินไป หรือปั่นจักรยานก็ได้ ได้ออกกำลังกายด้วย
ถ้าอยากลดแก๊สเรือนกระจกมาปลูกต้นไม้กันเถอะ เริ่มจากปลูกต้นไม้เล็กๆที่สวนในบ้านของเรา หรือถ้าบ้านใครไม่มีสวนก็เอาใส่ไว้ในกระถางแบบนี้และเอาวางไว้หน้าบ้านก็ได้นะ หรือวางไว้ที่ระเบียงบ้านก็ได้ ต้นไม้จะช่วยดูดซับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์หนึ่งในแก๊สเรือนกระจกที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อนได้
แล้วก็อย่าลืมป้องกันตัวเองจากภาวะโลกร้อนกันด้วยนะ เวลาที่ออกไปนอกบ้าน ควรใส่ชุดที่ป้องกันร่างกายของเราจากแสงแดดได้ หรือหาอุปกรณ์ที่ช่วยป้องกันแสงแดดมาใช้ เช่น ใส่หมวก หรือพกร่มไปด้วยก็ได้ และทาครีมกันแดดเพื่อปกป้องผิวหนังของเราจากแสงแดดไว้ด้วยก็ดีนะ ถ้าทุกคนช่วยกันต้องลดภาวะโลกร้อนได้แน่ ฝากทุกคนด้วยนะ
เพราะควันและแก๊สเรือนกระจกทำให้เกิดภาวะโลกร้อนที่ทำให้อุณหภูมิของโลกสูงขึ้น โอ้ยร้อนจังเลย แต่ถ้าเราปลูกต้นไม้ นอกจากจะช่วยให้ร่มเงาช่วยบังแสงแดดให้เราแล้ว ต้นไม้ยังช่วยดูดซับความร้อนทำให้อุณหภูมิรอบบ้านของเราลดลงได้ด้วย และต้นไม้ยังช่วยดูดซับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่เป็นตัวการที่ทำให้แก๊สเรือนกระจกเพิ่มมากขึ้นจนเยอะเกินไปได้อีกด้วย และนอกจากปลูกต้นไม้แล้ว เราก็ต้องลดกิจกรรมที่ทำให้เกิดควันด้วยนะ เพราะในควันที่เกิดจากการเผาไหม้มีแก๊สเรือนกระจกอยู่หลายชนิดเลย ถ้าทุกคนทำได้ ภาวะโลกร้อนก็จะไม่ใช่ปัญหากวนใจเราอีกต่อไป
ว้าว เยี่ยมเลยนะครับ ตอนนี้พวกเราตัวหายแดงแล้ว
ตอนนี้ไม่ร้อนมากแล้ว ผู้พิทักษ์จิ๋วทำภารกิจสำเร็จไปด้วยดีสินะ อืม คราวนี้ก็ถึงตาพวกเราแล้วล่ะ เราจัดการหยุดสิ่งที่ปล่อยควัน และทำให้เกิดแก๊สเรือนกระจกกันเลย
ว้าว คุณบาเรียหน้าตายิ้มแย้มไม่ปล่อยความร้อนสูงแล้ว
อืม พอพวกเราเปลี่ยนพฤติกรรม ลดการสร้างแก๊สเรือนกระจกลง คุณบาเรียที่ไม่ได้รับแก๊สมากเกินไป ก็จะกลับมาอารมณ์ดี เป็นคุณบาเรียที่ช่วยปกป้องกรีนแลนด์ตามปกติแล้วสินะ
ขอโทษแทนทุกคนด้วยนะครับ คุณบาเรียและคุณดวงอาทิตย์ ต่อไป พวกเราอ่ะจะบอกทุกคนให้ระวังไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้อีก
ต่อไปทุกคนต้องระวังอย่าให้เกิดแก๊สเรือนกระจกเยอะๆกันนะ
แล้วที่สำคัญก็ต้องปลูกต้นไม้กันเยอะๆด้วยนะครับ
ได้เลย ไม่มีปัญหา
ขอบคุณมากครับ
เฮ้ยวันนี้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี เพราะพวกเธอเลยนะ ขอบคุณมากนะผู้พิทักษ์จิ๋ว เยี่ยม